บุ๋ม ปนัดดาเผยสองเหตุการณ์ทำน้ำตาไหลพรากหลังช่วยน้ำท่วม อีกหนึ่งคนที่ต้องชื่นชมและยกย่องมากๆสำหรับบุ๋ม ปนัดดา ประธานมูลนิธิองค์กรทำดีที่นำทีมงานลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมแม่สายจังหวัดเชียงราย ท่ามกลางคนไทยทั้งประเทศต่างโพสต์ชื่นชมแม้ว่าตอนนี้เธอกำลังอุ้มท้องก็ไม่หวั่นลุยช่วยเหลือสังคมแต่ก็ดูแลตนเองและลูกน้อยในท้องได้อย่างดี ไม่ให้ทุกคนต้องเป็นกังวลใจ ล่าสุดแม่บุ๋มได้โพสต์ในอินสตาแกรมเผยเรื่องราวน่าประทับใจจากแอร์โฮสเตสและร้านอาหาร ทำแม่บุ๋มน้ำตาไหลเลยทีเดียว โดยบอกว่าวันนี้ขึ้นเครื่องมาเชียงใหม่เพื่อที่จะทำธุระของมูลนิธิสาขาสองที่ลำปางก่อนขึ้นไปเชียงรายอีกรอบน้องแอร์ไม่ยอมคิดตังค่าน้ำบอกว่าหนูอยากดูแลพี่ พี่ลุยน้ำท่วมเหนื่อยมากแล้ว พอฟังแบบนี้แล้วน้ำตาซึมเลยใจฟูมากเลยขอบคุณมากนะคะ วันนี้มาทานข้าวอ้ายถึงเชียงใหม่หลังมออาหารอร่อยมากสั่งมากินกันกระหน่ำกับเพื่อนแล้วก็เรียกเก็บตังค์เราได้ซองขาวนี้มาแทนค่ะ พร้อมคำพูดของพนักงานว่าวันนี้ค่าอาหารทางร้านขอไม่คิดตังค์นะคะ และขอร่วมสมทบทุนช่วยผู้เหลือประสบภัยน้ำท่วมด้วยค่ะ เชื่อไหมว่าบุ๋มนั่งร้องไห้อยู่ที่โต๊ะอาหาร เพราะเพิ่งเจอเหตุการณ์แบบนี้ตื้นตันมากบนเครื่องบินมาแล้ว มาเจอแบบนี้อีกซาบซึ้งน้ำใจจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกพลังใจนะคะ เพราะการ support ของพวกคุณมันทำให้หนูเดินต่อไปได้ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะก็ขอบคุณสำหรับบุ๋ม ปนัดดาและก็ทีมงานมูลนิธิต่างๆนะคะ รวมไปถึงผู้ใจบุญ คนไทยไม่ทอดทิ้งกัน ไปไหนๆก็มีการ support ดูแลช่วยเหลือกันนะคะ รวมถึงผู้ที่ไม่คิดค่าอาหารของคุณบุ๋มหรือน้ำบนเครื่องบินนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณณที่นี้ด้วย ขอให้ท่านจงประสบแต่ความสมหวังความโชคดีและความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ